สวัสดีครับ ผมใหญ่ธนากรจากบริษัท codemobiles นะครับ คลิปนี้นะครับเราก็จะมาทำการจัดการเรื่องของตัว Controller นะครับ คลิปที่แล้วนะครับเราได้จัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเส้นทางเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้ทำการสร้างตัวโฟลเดอร์เส้นทางมานะครับ แล้วก็นิยามมันว่านี่คือการจัดการเส้นทางเท่านั้นนะครับ แต่ว่าโค้ดก่อนหน้านี้นะครับ เราก็ไม่ได้มีแค่เส้นทางเท่านั้นนะครับ เรายังมีส่วนของตัว Controller นะครับในการรับ request response นะครับที่เป็นส่วนของตัว Express นะครับ แล้วก็มีส่วนของตัว Business Logic อะไรพวกเนี้ยเยอะแยะมากมายเลย ก็เดี๋ยวคลิปนะครับ เราก็จะทำการไล่นะครับ แยกออกมาทีละ step by step เลยนะครับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำการแยกตัว Controller ก่อนนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องทำการสร้างตัว Controller ขึ้นมาก่อนนะครับ วิธีการสร้าง Controller ก็ง่ายนะครับ หลักการจะคล้ายๆกับตัวเส้นทางเลยนะครับ เราจะกดคลิกขวาที่ตัว src folder นะครับ หลังจากนั้นเราก็ new folder แล้วก็ตั้งชื่อว่า controller นะครับ มี s นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ new file ขึ้นมานะครับ เราตั้งชื่อว่า product นะครับ .controller นะครับ .js นะครับที่ตัว product นะครับ controller .js ตัวนี้นะครับ เราก็จะทำการย้ายโค้ดทุกอย่างออกมาเลยนะครับ วิธีการย้ายโค้ดนะครับ ผมก็จะทำการย้ายโค้ดอย่างนี้นะครับก็ในส่วนของตัว product.route ตัวนี้นะครับ เราจะทำการย้ายอย่างนี้นะครับ ก็อันดับแรกเราย้ายทุกอย่างอย่างนี้ก่อนเลยเรากดย้ายอย่างนี้เลยครับลากคุมตรงนี้นะครับก็คือเราไม่เอาตัวส่วนของตัวแปร router นะครับ กับตัวโมดูล .export router เราไม่ได้เอาไปนะครับเราทำการ copy ครับcopy ขึ้นมา หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำการวางไว้ที่ตัว product controller อย่างนี้ก่อนนะครับพอเราวางเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัว class นะครับ มีส่วนของตัว array นะครับ มีตัวแปรเขามีเกี่ยวกับเรื่องของตัว router ที่เป็นเส้นทางนะครับตอนนี้ผมเอามาวางไว้ที่ตัว product controller เรียบร้อยหมดแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็จะต้องทำการแก้ไขโค้ดนะครับ เพื่อให้มันสามารถใช้งานได้ อันดับแรกเลยก็เดี๋ยวเราจะสร้างตัวนี้ขึ้นมาครับ ก็ตัว controller ตัวเนี้ยเราจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางละ เราก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นตัว controller ควบคุมนะครับ เราจะทำการลบตัวนี้ครับดูไวยากรณ์ดีๆนะครับ ลบตัวนี้แล้วก็เท่ากับครับแล้วเราก็เขียนเลยครับ export นะครับแล้วก็ตั้งชื่อนะครับ ซึ่งชื่อตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า get product นะครับ get product นะครับมี s นะครับเท่ากับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอดูไวยากรณ์ก่อนนะครับก็ เท่ากับ โอเคเหมือนตัวนี้เกินวงเล็บนะครับผมก็ลบวงเล็บออก ก็คือตอนนี้นะครับผมกำลัง export นะครับ ตัวที่ชื่อว่า get product ออกมานะครับซึ่งไอ้ get product ตรงนี้มันก็คือตัวฟังก์ชันนั่นเองนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้นะครับก็เป็นส่วนของตัว express นั่นเองนะครับก็คือมี request กับ response นั่นเองนะครับมันจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางแล้วนะครับเราก็จะมาทำตัวนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเราก็ลบตัวนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เท่ากับแล้วเราก็ export มันออกมาครับ export ตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่า get product แบบไม่มี s ละกันนะครับ ทีนี้ตรงนี้เราก็ลบวงเล็บออกนะครับสังเกตว่ามันจะไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเส้นทางนะครับมันจะเป็นส่วนของตัว controller อย่างเดียวเลยเห็นไหมครับ แต่ว่า controller ในเคสนี้ก็ยังมีส่วนของตัว business logic อยู่นะครับก็ยังไม่เสร็จดีนะครับสำหรับตัว controller เพียงแต่ว่าเราแค่จะชูให้ดูว่าตอนนี้นะครับ controller ก็จะเป็นส่วนของการรับ request กับ response นะครับเท่านั้นนะครับแต่ว่าโค้ดเรายังไม่เสร็จนั่นเองเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ ถัดมานะครับเราก็มาทำให้มันครบนะครับเราก็เปลี่ยนเป็น export นะครับ dot ตัวนี้มันเป็น add product นะครับเราก็เท่ากับนะครับ แล้วก็ลบตัวนี้ออก รู้สึกว่าตัวนี้ไม่ใช่ add product เหมือนผมจะสลับกันนะครับโทษทีนะครับก็ข้างบน นะครับเป็นเกี่ยวกับเรื่องของตัว max min ถูกต้องไหมครับเดี๋ยวแก้นิดนึงนะครับตรงนี้ผมจะเป็นคำว่า get product by price ครับ สำหรับข้างบนนะครับดู method ดีๆนะครับเพราะว่าตัว controller ที่ทำงานตรงนี้นะครับมันจะเป็นส่วนของตัว filter ค่า min ค่า max นั่นเองนะครับ ของตัว price เราก็จะตั้งชื่อว่า get product by price นั่นเองนะครับ ส่วนข้างล่างตรงนี้ก็ยังไม่ใช่ add นะครับมันเป็น get product by id นะครับสังเกตจากตัวแปรตรงนี้นะครับเนี่ยมันเข้าถึงตัว id เราก็จะแก้มันนะครับเป็นตัว get product นะครับธรรมดานะครับ ถัดมาเราก็แก้ตัว add ครับตรงนี้จะเป็น add แล้วนะครับเราก็จะ export นะครับ dot add product นะครับเท่ากับ ลบวงเล็บออกนะครับ ในส่วนของตัว edit ตัวนี้นะครับเราก็เท่ากับนะครับแล้วเราก็ export นะครับ dot นะครับตรงนี้ก็ใช้เป็น add แล้วก็เป็น update นะครับproduct หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ตรงส่วนของตัว delete นะครับตัวสุดท้ายนะครับเราก็ลบเส้นทางออกเท่ากับ ตรงนี้ก็เป็น export นะครับ dot delete นะครับ product โอเค ตอนนี้ผมก็นะครับสร้าง controller ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็ controller ตัวนี้ก็คือทำหน้าที่ในการลบนะครับซึ่งเราจะ export ที่ชื่อว่า delete product ออกมาซึ่งมันก็คือการทำงานตัวนี้นะครับ อัปเดตก็คือการทำงานตัวนี้ add ก็คือการทำงานตัวนี้นะครับ แล้วก็ get product by id ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนอันนี้ get product by price นะครับ และนี่ก็คือ get product ธรรมดานะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ได้ตัว controller เรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ เราก็เอา controller ตัวเนี้ยไปทำการเรียกใช้ที่ตรงส่วนของตัวเส้นทางนะครับ เราก็กลับมาที่ตรงส่วนของเส้นทาง เส้นทางนะครับของเก่านะครับ มันไม่ได้มีแค่เส้นทาง มันมีส่วนของตัว controller นะครับ แล้วก็มีส่วนของการทำงาน เราก็จะลบทิ้งนั่นเองนะครับวิธีการก็คือเราจะลบคลาสตัวนี้ทิ้ง แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งครับ พอเราลบตรงนี้ทิ้งเสร็จแล้ว ตัวนี้มันจะแดงนั่นเอง เพราะว่าตรงนี้เป็นส่วนของ controller นะครับ เราก็จะเริ่มทำการแก้ไขทีละส่วนนะครับ อันดับแรกเราจะต้องทำการ require ก่อนนะครับ ผมก็จะ require นะครับ ก็คือ req และ enter ทีนี้เราก็จะทำการนะครับ ระบุตัวที่เราจะ require นะครับ ก็จะเป็นจุดๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ชั้นนอกนะครับของตัวโฟลเดอร์ตัวนี้เราก็ถอยออกมานะครับ เราจะเจอโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า controller หลังจากนั้นเราก็ slash product นะครับ dot controller ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้ว่า product นะครับ controller โอเคนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของที่เราทำการไปเรียกตัว product controller นะครับ ทีนี้เราก็ง่ายแล้ว เราก็แค่ลบตรงนี้ออกนะครับเราก็เปลี่ยนเลยครับเป็น product controller get นั่นเองนะครับ แสดงว่าตอนนี้นะครับเส้นทางนะครับ มันก็คือเส้นทางอย่างเดียวละ ส่วนการทำงานเราจะไม่เห็นแล้วใช่ไหมครับ เพราะว่าการทำงานทุกอย่าง controller จะเป็นคนจัดการ มันทำให้เราแบ่งนะครับ การทำงานได้อย่างชัดเจนเลย นี่ก็คือเส้นทางทั้งหมดนะครับไอ้ตัวนี้ก็คือการทำงานนั่นเองนะครับก็ไปแยกกันเขียนโค้ดนะครับ maintain ก็ง่ายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับตรงนี้ผมก็ลบทิ้งนะครับ ก็เป็น product controller อันนี้เป็นเรื่องของราคาก็คือ get product by price ครับ อันนี้เราลบทิ้งครับ product controller get product นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น product controller add product ตัวบล็อกนี้ก็เป็น product controller update product และสุดท้ายแล้วก็คือตัว delete นะครับ ก็จะเป็น product delete product นั่นเอง นะครับ สังเกตว่าตอนนี้นะครับเส้นทางเราก็จะนะครับ เหลือแค่เส้นทางเท่านั้นเห็นไหมครับเนี่ย ตัวไฟล์ตัว product.route.js ตัวเนี้ยก็จะมีแค่เส้นทางเท่านั้นนะครับ ส่วนเรื่องการทำงานอยู่ใน controller หมดเลย เราก็ไปดู controller ครับ ว่า controller เป็นอย่างนี้ เช่น สมมุติผมยิงผ่านมาที่ตรงส่วนของตัว add product ที่เป็น post เนี่ย ผมก็มาดูก่อนว่าเส้นทางมันถูกไหมถ้าเส้นทางถูก เราก็ไปดูครับว่ามันเรียกมาที่ตัวไหนในเคสนี้ก็คือเรียกมาที่ตัว add product นั่นเอง เราก็ไปแก้ไขโค้ดที่ตรงนั้นนะครับ โอเค ทุกอย่างนะครับก็จะนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ก็คือไฟล์ตัว API test เนี่ยทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะครับเพราะเราแค่เปลี่ยนแปลงโค้ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำการ test กัน อันดับแรกผมก็ get เลยนะครับตอนนี้มันจะฟ้องเกี่ยวกับเรื่องของตัว 404 นะครับ404 ตรงนี้ก็ต้องมาดูก่อนว่าเราทำอะไรผิดหรือเปล่านะครับ ผมก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับ ที่ตัวเส้นทางก่อน ที่เส้นทางตัวนี้นะครับ เราก็ router get โอเค ก็ถูกต้องแล้วนะครับ เรา export มาแล้วที่ไฟล์ app.js ก็ถูกหมดแล้วนะครับ แต่ทำไมมันขึ้น 404 อ่ะเดี๋ยวผมกดอีกทีหนึ่งก่อนนะครับ มันขึ้น 404 เดี๋ยวผมกดตรงนี้ต่อ ทำไมตรงนี้มันดันขึ้นล่ะ แต่ทำไมตรงนี้มันถึง 404 ครับ ก็คือตัว product all นั่นเอง เราก็ต้องมาดูกันครับว่าตัว product all เนี่ย path มันเป็นยังไงอ่ะเราก็มาดูที่ส่วนของตัว product all ครับเราจะเริ่มไล่นะครับ อันดับแรกเราต้องดูก่อนว่าเส้นทางเรามี get ไหมมี get แล้วก็มีลักษณะแบบตัวเส้นทางแบบนี้ถูกต้องไหมครับ ทีนี้เส้นทางแบบนี้มันไปเรียกคำว่า get product สังเกตว่า get product ตรงนี้อันนี้ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ผมตั้งเป็น s นั่นเอง แสดงว่าผมเรียกผิดตัวนะครับอันนี้ต้องเป็น get product มี s นะครับ แต่ว่าเราก็พอไล่ได้นะครับเนี่ยเราก็พยายามไล่ก่อนเส้นทางนี้มายังไง แล้วตรงนี้มันเรียกใคร แต่ถ้ามุดตรงนี้เราเขียนถูกมาแล้ว เราก็ต้องไปไล่ที่ระดับ product controller ครับ ว่ามันมีตัวนี้ทำงานยังไงอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้นะครับที่ตัว product.route ผมนะครับเมื่อกี้ผมไปเรียกนะครับแบบไม่มี s นั่นเองทีนี้ผมก็กลับมาที่ api_test นะครับ ผมจะกดดูนะ ก็จะได้ปกติแล้วนะครับ เป็นข้อมูลสินค้าทั้งหมด ข้อมูลสินค้านะครับ by id นะครับby price นะครับ เพิ่มสินค้า นะครับ อัปเดตสินค้า แล้วก็ delete ทุกอย่างได้ปกติหมดนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นภาพแล้วว่านะครับ ตอนแรกนะครับ เราได้ทำการไปเขียนโค้ดที่ app.js เนี่ย ลองจินตนาการภาพว่าเรามีเส้นทางเยอะมากเลย เรามีการเขียนพวก logic business ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับอันนี้ยังไม่ทำเรื่อง Database นะครับ ถ้าทำ Database มันจะ logic ซับซ้อนกว่านี้อีก แล้วแต่ละงานเนี่ยก็แต่ละคนก็จะเจอโจทย์งานที่ซับซ้อนมากเลย ดังนั้นการที่เราแยกพวก structure ไฟล์ออกมาอย่างนี้นะครับ มันจะทำให้เรานะครับ maintain ง่าย แล้วก็แบ่งงานกันสะดวกนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็เห็นภาพแล้วเราทำเรื่องเส้นทางสำเร็จไปแล้วนะครับ เส้นทางตอนนี้เราเสร็จแล้วนะครับ ถัดมาในส่วนของตัว Product Controller ตรงนี้ยังไม่เสร็จดีนะครับ เพราะว่า Controller จริงๆอ่ะหน้าที่ของมันคือ request กับ response ครับ แต่ว่าตอนนี้มันมีส่วนของ business เข้ามายุ่งด้วยนะครับ เราควรที่จะแยกตัว business ออกมานั่นเองนะครับไอ้พวกเนี้ยเราเรียกว่า business คำถามคือเราแยกมาเพื่ออะไร เราแยกมาเพื่อที่บางครั้งอ่ะเราจะได้ย้ายพวก framework ได้วันดีคืนดีบอกว่าเฮ้ย Node.js ไม่ work ละอยากจะไปใช้อะไรครับ.NET Core หรืออยากจะไปใช้พวก Spring Boot เนี่ยนะครับพอเราแยก Business ออกมาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมานั่งสนใจอะไรครับ เรื่องของเส้นทางแล้วถูกต้องไหมเพราะว่าโค้ดเส้นทางเนี่ยเราไม่ได้ใช้ถูกต้องไหมครับ ถัดมาเรื่องของตัว Controller Express เนี่ยเราก็ไม่ได้ใช้นั่นเองนะครับเราก็แค่เอาพวก Business พวกเนี่ยที่มันเป็น JavaScript เนี่ยไป convert เป็นภาษาที่เราไปใช้อนาคต เช่น ถ้าเป็น .NET Core ก็คือ C# เราก็แค่ไปแปลงโค้ดจาก JavaScript ให้เป็น C# นั่นเองนะครับพอเราแยกแล้วมันก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพวก framework ได้นั่นเองนะครับพวก framework อื่นก็จะเป็น structure ประมาณนี้แหละนะครับ แต่ว่าแต่ละคนก็จะมี pattern ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ผมก็นำเสนอใน pattern ที่ผมกำลังทำงานอยู่นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้สำหรับการแยก controller นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราจะมาแยกตัว Business Logic ออกมานะครับ ซึ่งเราเรียกตัวนี้ว่าการทำแบบ Service นั่นเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ